สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับเอ่อตัวนี้นะครับเป็นลำโพงเอ่อตัวเอ่อ Marshall นะครับ emberton เนาะที่ลูกค้าส่งมาให้ฟังเอ้ยไม่ไม่ใช่ขออภัยที่ลูกค้าส่งมาให้พอดีผมไปสายตาเหลือบไปเห็นตรงนี้พอดีฟังนะฮะเอ่อที่ลูกค้าส่งมาให้ซ่อมเนาะนะฮะ การเปิดฟังเพลงได้ หนึ่งถึงสอง เพลงก็ดับโอเคนะครับอาการค่อนข้างชัดเจนนะฮะเมื่อกี้แบบ กำลังพูดอยู่แล้วตามันแบบว่าเหลือบไปมองเห็นนะครับอาการพอดีก็เลยแบบเหมือนอ่านไปในใจ โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวลอง test ชาร์จก่อนเดี๋ยวผมจะดูให้สองอาการหลักๆนะฮะ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะตัวนี้เป็นอย่างนี้ด้วยชาร์จไม่เข้าด้วยนะฮะมีอาการเกี่ยวหาเกี่ยวกับการชาร์จด้วยนะครับนี่นะ นี่นะฮะ โชว์ว่าชาร์จนะกระแสเป็นศูนย์นะครับเนี่ยผมเสียบช่องหนึ่งนี่นะฮะ กระแสเป็นศูนย์เลยนะครับโอเคต่อไป ลองเปิดฟังเพลงนะครับ ก็ผมจะดูให้สองจุดเนาะ
หมดรักใช่ไหม หมดใจใช่ไหม พอได้เห็นอาการเปลี่ยนไปฉันเองก็พอรู้
emberton ทูนะฮะ โอเค
ดูสายตาเธอไม่เหมือนเก่า เมื่อตอนยังรักกันอยู่
โอเค โอเคนะครับเร่งเสียงเนาะ โอเคนะครับผมเรียบร้อยนะครับเบื้องต้นผมจะดูให้สองหลักสองจุดนะครับก็คืออาการเกี่ยวกับการชาร์จและที่สองก็คือเกี่ยวกับการเร่งเร่งเสียงแล้วมันดับเนาะนะครับ โอเคนะครับผมนะของลูกค้านะครับตัว emberton เนาะ หลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วนะครับก็ test นะครับเนาะ ตอนนี้ก็ test ชาร์จ นี่นะฮะ ลองชาร์จลองอะไรดูนะครับผมนะฮะนี่ฮะ ตอนนี้สถานะชาร์จวิ่งปกตินะครับ กระแสชาร์จอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม แอมป์นะครับ นี่นะฮะ นี่คือชาร์จแล้วตอนแรกของเราเนี่ยโชว์ชาร์จแต่กระแสเป็นศูนย์เลยนะครับมันก็เลยแบบเหมือนชาร์จไฟแบบแปลกๆไม่ค่อยเต็มอะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะโอเคต่อไปลองเปิดเครื่องนะครับ เมื่อกี้เนาะเราแบบเร่งเพลงนิดเดียวเนาะก็ มีอาการแล้วอะนะครับพยายามจะเร่งเพลงก็ดับ ก็จะใช้เพลงเดิมนะฮะเพลงที่ผมใช้ประจำเพลงนี้มันจะกระแทกกระแทกหน่อยถ้าเครื่องไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือมันจะมีอาการออกมาเลยนะฮะ เริ่มเพลงใหม่นะครับ นี่นะฮะเร่ง เร่งสุดเลย โอเคนะครับผมเร่งสุดเลยก็ไม่ดับละนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมว่าจบละนะครับ อาการที่มีปัญหาเนาะที่ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดทิ้งไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับดูอาการถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้แอดมิน ส่งงานให้เลยนะครับ ผมน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับนะครับ หรือไม่ก็ วันนี้อาจจะไม่ทันเพราะนี้ก็มืดแล้วนะครับเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวลองชาร์จไว้ก่อนลองเทสไว้